เอาละวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Night Knocks Knock Knock ตอนกลางคืน กลางคืน กรุณาใช้หูฟังนะฮะ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยคุณนั้นเพิ่งจะย้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ใหม่นะฮะกำลังเดี๋ยวจัดของเพื่อที่จะย้ายเข้าไปนะฮะ มีอะไรจะต้องทำให้สำเร็จนะก่อนที่อพาร์ตเมนต์นี้จะเหมือนบ้านนะฮะ <laughs> แล้ววะ Tap to check to do list กดแท็บนะฮะ อุ้ย กดค้างด้วย Collect chips bag เก็บถุงขนมนะฮะ แล้วก็ขวดโซดา แล้วก็เอาไปทิ้งในถังขยะใกล้ๆครัวนะฮะ โอเค ขยะเหรอ อันนี้เหรอ กด F เพื่อ drop กด Q เพื่อขว้าง กด R rotation โอเค ได้เลยฮะ Let's go กันดีกว่า อุ้ย Let's go กันดีกว่านะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เก็บได้ทีละอัน โอเค เก็บได้ทีละอันก็ทีละอัน อยู่นี่ใช่ไหมโยน โอเค กดโยนเข้าไป อันนี้ก็โยนไกลๆ อุ้ย เข้าด้วยว่ะ สวยเลย สวยโลน เยี่ยมฮะ ใครเปิดทีวีไว้เนี่ย เปลืองไฟ โยนเข้าไป อันนี้ด้วย โยนไป โยนไป หมดหรือยัง จานได้ไหมจาน อ่ะ โยนไปให้หมด โยนดิ <laughs> ไม่เหรอ เอายังไม่หมดนี่หว่า นี่อะไรเนี่ย ทิ้งทิ้ง โอเค เอา ใครมาเคาะกันครับเนี่ย เออ มาแล้วครับเพื่อน ฮัลโหล เฮ้ยเพื่อน นี่เด็กใหม่เหรอ ฉันแค่จะมาทักทายหน่อย นายเพิ่งย้ายมาใช่ไหม เออ ใช่แล้ว ต้องการอะไรเหรอ โอ้ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่แบบมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะ แค่อยากจะมาดูหน่อยนะว่าเพื่อนบ้านใหม่เป็นยังไง เออ แล้วเด็กใหม่นี่ คนที่มาใหม่นี่เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ โอ้ ก็บางครั้งอะนะ แต่เฉพาะเวลาที่พวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจ ให้ความสนใจอะไรครับ เดี๋ยวนายก็รู้ เอ้ย อะไรวะ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก็รู้อะไร โอเค แล้วไปไหนต่อ นอนไม่นอน ทำอะไรได้นี่ กดแท็บ Unpack the box near the bookshelf ไปแกะกล่อง แกะของตรงนี้ เอามาไว้ที่ไหนที่นี่เหรอ <laughs> โอเค หมดแล้ว เอ้า ยังนี่หว่า ยังไม่หมด เฮ้ย วางดีๆ ดีวะ อุ้ย <laughs> อุ้ย อะไรกันครับเนี่ย วางตรงไหน เออ อันนี้มันอันเดียวกันปะวะ คนละอันนี่หว่า อุ้ย เออ อะไรวะ เออ <laughs> สักที ใครมาเคาะอะไรอีกแล้ววะเนี่ย อุ้ย อะไรวะ ไอ้หมอนี่อีกแล้ว เออ ขอถามอะไรหน่อยนะแป๊บหนึ่ง เออ นายได้นับประตูในอพาร์ตเมนต์ของนายหรือเปล่าวะ ฮะ ทำไมกูจะต้องนับด้วยฮะ โอ้ ไม่มีเหตุผลหรอกนะ เออ ก็แค่บางคนก็อาจจะลืมไปว่ามีประตูกี่บานน่ะนะ ฮะ มึงจะพูดอะไรเนี่ย โอ้ เปล่า เปล่า ไม่มีอะไร ฉันแค่ ก็แค่ถ้าเกิดนายรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกตินะ อย่าพยายามไม่สนใจมันนะ อย่าแบบเมินมันนะ อย่าเมินมัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พูดไปเถอะ อะไร <laughs> อะไร อะไรของพี่แกฮะ ไปไหนต่อ Fix the light in the laundry room laundry ไปซ่อมไฟที่ห้อง ที่ห้องน้ำ ไม่ใช่ ห้องซักผ้า กดอะไร กด E ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค เอ้า ต้องซักผ้าด้วย โอเค ซักผ้าหน่อยฮะ ซักผ้า ซักผ้าดี เฮ้ย อะไรเนี่ย เปิด เปิด เปิดตู้ เปิด ใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำการรอ ใครแม่งมาเคาะอีกแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่เปิดได้ไหมเนี่ยฮะ ไม่เปิดแล้ว ไม่เปิดก็ไม่ได้ได้ไหม เปิดก็เปิด มาดิ เฮ้ย นายเคยฝันเกี่ยวกับตัวเองหรือเปล่า แต่แบบไม่ใช่ตัวเอง เฮ้ย เอาจริงนะเว้ย มึงอะไรของมึงวะเนี่ย เออ ไม่มีอะไรครับ แค่สงสัยน่ะ แค่คุณรู้สึกหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวคุณน่ะ เฮ้ย นี่ฟังนะ ไอ้สิ่งที่นายพูดมาเนี่ยมันทำฉันแบบจะบ้าแล้วนี่ ได้ครับ ได้เลย แต่ถ้าเกิดมีบางอย่างสนใจในตัวคุณขึ้นมา ผมจะช่วยคุณไว้ได้นะครับ ฉันไม่ต้องการให้ใครมาช่วย แค่เลิกอยู่กับฉันสักที เออ ก็ได้ครับผม งั้นไว้เจอกัน เฮ้ย อะไร อุ๊ย Oh my god เนินเจ้าคุณเนี่ย ทำอะไรต่อ ซักผ้าต่อ ทำอะไรวะเนี่ย เอาผ้าออก เอาไปใส่ในนี้ โอเค แล้วก็ make yourself using the door อะไรวะ ทำอะไรที่ตู้เย็น สเต็ก recipe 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 เอามีดมา สับ ทำอาหารเนี่ย สับ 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 สับโย สับโย เอา อันนี้ไม่ใช่จาน จานไปไหน รู้จาน จานหาย นานี่โกเร เอ้ย จานมันอยู่นี่นี่หว่า เฮ้ย เพิ่ม ทำอะไรต่อ เอาอันนี้ใส่จานไหม โอเค อ่ะ แล้วไงต่อ ใส่นม เอาสเต็กไปนี่ โอเค 40 กว่าวิ เราเอาผักที่เราหั่นมาก่อน เฮ้ย ใครแม่งมาเคาะอะไรอีกแล้วเนี่ย จะกินสเต็กเนี่ย ฮัลโหล ไม่เปิด ไม่ว่าง เคาะไม่เลิกเลย เอาไก่ไปกินเปล่าฮะ ฮะ เรียบร้อย ใส่จาน ไม่ใส่จาน ใส่จานและใส่ใจ Open the door ด้วยเหรอ กินข้าวก่อนไม่ได้เหรอ เฮ้ย กินสเต็ก ไม่กินสเต็ก เปิดประตู เอา เยซู ฉันได้กลิ่นอะไรหอมๆ เนี่ย นี่ นายทำอาหารเหรอ สเต็กเนี่ย โอ้ เยี่ยมเลย ฉันขอได้ไหมอะ เฮ้ย แค่นิดเดียวเอง ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยวันนี้อะ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน ก็ได้ ไปหากินเองแล้วกัน โอเคฮะ Make you some steak Make แล้วเนี่ย เสร็จแล้ว Hold space to eat Nice ให้เรายืนกินแบบอร่อย นั่งกินไม่นั่ง เรียบร้อย ใครโทรมาเนี่ย อาหารเดิมๆ กิจกรรมเดิมๆ นายไม่รู้สึกแปลกบ้างหรือไง ใครวะ ใครบางคนที่นายเห็น แต่นายไม่รู้เหรอ <laughs> อะไรวะ เฮ้ย หยุดโทรมาได้แล้ว ฉันหยุดแน่ ในตอนที่นายเข้าใจ เข้าใจอะไรวะ มีบางอย่างจ้องมองนายอยู่เหมือนกัน นั่นจุระเนอนี่ ไปที่บาทรูมเพื่ออาบน้ำ โอ้ my god ปิดประตูก่อนนะ อาบน้ำดีกว่า ชื่นใจซะเหลือเกินนะฮะนี่ สบายหลังจังเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไปที่ห้องนอนนะฮะ แล้วก็ไปนอนดีกว่านะฮะ Let's go ฮะ อะไร เสียงอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย นะนี่ เนียนจูริ เฮ้ย เดี๋ยวตอนกลางคืนหิวนะฮะ เอาสเต็กเข้าไปกิน <laughs> เอาสเต็กเข้าไปเก็บไว้ในที่นอนก่อนนะฮะ เดี๋ยวกลางคืนจะหิวได้นะ ปิดประตูเพื่อความปลอดภัย นอนดีกว่า เฮ้ย ใครมาเคาะอีกเนี่ย ใครมาเคาะเนี่ย เฮ้ย นี่ได้เวลานอนฉันแล้วนะเนี่ยฮะ ใครกันมาเคาะบ้านหรือเปล่า ไม่เห็นจะมีใครเลย เฮ้ย ไปนอนดีกว่า โอ้ ปิดประตู นอนดีกว่า เอ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ย นอนดิ อู้ Bad ending คุณเข้านอนโดยไม่ได้เช็คบ้าน และเพื่อนบ้านของคุณก็เข้ามาโจมตีคุณในตอนหลับ และมันก็สายเกินไปแล้วที่คุณจะรู้สึกได้ว่าอันตรายกำลังเข้าหาคุณ มีกี่เอนเนี่ยไม่เล่นแล้ว ถ้าอยากดูเอนอื่นก็ไปดูที่อื่น เพราะที่นี่ไม่มี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย